หัวโชว์เลยเว้ย โอ้ย เปลี่ยนเหยื่อบ่นี่เปลี่ยนเหยื่อนี่ได้กินได้พี่น้อง แต่ว่าดอกเบี้ยสิเอามันอยู่บ่ซั่นนั่นแหละ ตุ๊บ ตุ๊บ ขาดพี่น้องขาด
อ๋อตกเลย
โอ้ยขาดพี่น้อง บักนั่นตายแท้ <laughs> บักนั่นตายแท้ไปเอาเปลี่ยนขัดก่อนขัดก่อนโอ้ยเปลี่ยนเหยื่อก่อน สวัสดีครับพ่อพี่น้องมื้อนี้เฮา หากินมื้อนี้สิบอก พานมาลักปลาสากะเจ้า มื้อนี้บ่เฮ้ยลักมาลักบ่ได้ขออนุญาตเพิ่นแล้วขออนุญาตเพิ่นแล้ว
ขอเพิ่นเลยครับ
เออขอเพิ่นแล้วขอเพิ่นแล้ว มื้อนี้มาบ่ทันได้พออันตากล้องบ่ทันได้พร้อมปานใดเบิ่งกันบัดนี้ เบิ่งกันเบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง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 ดูดูเว้ยเบิ่งโชว์ดูเว้ยได้ปลาแล้วได้พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งว่าเฮาสิได้จักตัวเฮาสิเอามากินกันเด้อพี่น้องเด้อ ตามเบิ่งเลยอันแรกเอามา โดยการใช้เบ็ดก็เขานะเบ็ดฝรั่งเขาเบ็ดขี้ตัวนี่ขี้ตัวปลา สนับสนุนเหยื่อโดยอาจารย์โอครับอาจารย์โอบอกค่อยๆเด้อเขาเจ้าสิได้ยิน ไอ้ เบิ่งเอาแกะปลาก่อน โอ้ยจะเป็นมึงชัวนี่เนาะปลานี่เนาะ ตัวซื่อๆก็โอ้ยไม่ยา โอ้ยกินเลิกเถอะ เฮ้ยสู้นี่เนาะ นั่นมันเลิกกูเก่าเลยหำ อย่าดิ มันแนวให้มันเห็นมันเลิกกูเก่า หาตับนี่ นั่นอย่ายินไหม มันที่เขาเลิกกูเก่าไหมหำ นี่ได้ปะนี่ เห็นได้แล้วปะนี่เฮ้า จับคอปลาดู ให้มันดิ้นเด้อให้มันดิ้นเด้อ เว้ยออกยากเว้ย นี่แหละมันเขาเลิกโพด จักเฮ็ดยักเหงื่อหยังมานี่โอ้ออกยาก นะครับขอบคุณที่โอ69นะดู มาลักปลากระเจ้ามาลักปลากระเจ้าแต่ว่าขอแล้วล่ะ พี่น้องเบิ่งปลามันบอนอยู่อันก่อนนั้นเด้อเดี๋ยวผมจะดึกไป เบิ่ง โคตรแม่มเลย ตื่นปะ อุ้ยปลามันไหลพี่น้อง อุ้ยนวลซุปเปอร์หมันนี่แหละซุปเปอร์หมันนี่ ซุปเสียยังมาบ่หมัน ดูอย่าหาเสียกัน
ไปเข้าไปหาน้ำมัน
มันก็เป็นจักสั้นเหรอเฮ้ยท่านพี่น้อง ซุปเปอร์หมันนี่ เอาไหมปลาแม่งคิดเบ็ดเบิดละ เอาไหมพี่น้อง ลักปลาข้าเจ้า เมืองดู โอ้ย มันตัวน้อยโพดไหมนี่ยังนี่เฮ็ดปวดบ่คือจังได๋นี่ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้องเด้อ เอาโยกไป เดี๋ยวไปนะบอกเชื่อมผมไหม เพราะว่ามันจะเข็ดเบ็ดละ มันสิกินเบ็ดเพราะอย่างมันตื่น ย้อนมือกล้องนะมันตื่นมือกล้องอะไรนี่ โอ้เสียดายตรงนี้เนาะ ตัวใหญ่เด้ตรงนี้ คุณน่ะ
โอ้หัวช่วยเลย
ขึ้นมาแล้ว โอ้ย เปลี่ยนเหยื่อบ่นี่เปลี่ยนเหยื่อนี่ได้กินได้พี่น้อง แต่ว่าดอกเบี้ยสิเอามันอยู่บ่ซั่นนั่นแหละ ตุ๊บ ตุ๊บ ขาดพี่น้องขาด
อ๋อตรงนี้
โอ้ยขาดพี่น้อง บักนั่นน่ะตายแท้ บักนั่นน่ะตายแท้ไปเอาเปลี่ยนขัดก่อนขัดก่อนโอ้ยเปลี่ยนเหยื่อก่อน มาครับวันนี้เปลี่ยนเหยื่อแล้ว
Okay.
เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับเหยื่อหนอนเบิ่งดูมันจะเป็นยังไง เบิ่งดูเมื่อกี้มันขาดเมื่อกี้มันขาดพี่น้อง ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง แต่มันตีไปบ่เลยเท่านั้นแหละ น้ำหนักมันเบาครับ บอกไก่เลยพี่น้อง บางนั้นบอกงูหรอบ่ มันแล่นออกไปแล้วรถเกี่ยว รถเกี่ยว ใช่ปะมันแล่นออกแล่นออกไปแล้ว งูมันเก่าไปแล้ว บ่คือครับบ่คือเปลี่ยนไหม บ่คือ บ่คือ เอาละครับ เหยื่อมันขาด ลองไหม
เจ้าอย่า
เหยื่อ TO69 นะครับเขาสนับสนุนมาแต่ไม่รู้อันนึงมันหายไปไหนลองเบิ่ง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  โอ้ยขี้ไล่ไรมันบ่ได้ย้อนมือกล้องเลยนะว่าอยู่นี่
มันเป็นยาที่ใช้ในการจับปลาข่อโดยเฉพาะนะครับ
แม่นแม่นแต่ว่าตัวมันใหญ่กว่าเก่าไหม จักสิเป็นจังได
Okay.
ลองดูนะครับเด้อมันใหญ่กว่าเก่าเมื่อกี้มัน3เซนอันนี้มัน 3.5 นี่ย่ามันอัน มันเข้าปากมันบ่อันนั้นนะ
อ๋อ
แต่ว่ากะลองเบิ่งครับลองเบิ่ง ลองเบิ่งลองเบิ่ง เอา ถ้ามันขาดอีกอะ ก็สิวางได้ ก็ลองมาพี่น้องก็ลองมา ก็ลองมา โอ้ยตัวน้อยกัด ตัวน้อยกัดพี่น้องตัวน้อยกัดตัวน้อยกัด
มันกัดอะติครับ
มันกัดครับมันกัดมันกัดแต่มันตัวน้อย นี่เห็ดเฮียอยู่นี่ละ ไม่มันตื่นเนี่ยพี่น้องขัดปลานี่ ขัดเห็ดมันตื่นมันก็มันแล้วซะเลยเด้ มันก็จะไปบอกหมู่บัดนี้ สูจะไปกินมันเด้อสุนี่มันของปลอม มันเว้าเด้ ปลานี่มันวิธีกันอยู่เด้ปลานี่
Okay.
หลุดพี่น้องหลุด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 เอาไหมเอาไหมเอาไหม มันใหญ่โพดเหยื่อมันใหญ่โพด บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ไม่พี่น้องบ่ยังยังเอาสู่ต่อได้เอาสู่ต่อได้ เอาสู่ต่อได้เอาสู่ต่อได้ มันก็สิว่าเฮามันคือโง่แท้สิว่าเนาะ โอ้โหมันตัวใหญ่โพดว่ะ ผมตัว เหยื่อน้อย
โอ้ลืมลงไปเลยว่ะ
ตัวน้อยเหยื่อน้อย
น้อยอยู่บ่นี่ครับ
น้อยเหยื่อมันน้อยไหม
ครับ
เหยื่อมันน้อย ปัดเสือเปลี่ยนตัวใหญ่เสือบ่กิน มันบ่ตามเลยมันเห็นแล้วมัน อยู่ซื่อๆไหม โอ้ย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 
ต้องไปไว้
ผ่านแล้วเฮานี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่นี่ มันบ่กิน มันบ่เห็นมันบ่เอา มันตกใจ มันโตเฮ้ยบักสีสมบูรณ์อยู่ไสวะ
วัด ผมมีการวัดดึงกัน
โตน้อยไหม เอาพอได้ปนครับพอได้ปนพอได้ปน พอได้ปน เอาพอได้ปนพอได้ปนเว้ยมันโตใหญ่โพด เนี่ย เพราะว่าไซส์ปลามันยังเป็นปลาเล็กอยู่นะ เอาไหมเอาไหมเอาไหมครับเอาไหมเอาไหมเอาไหม เรื่อยเรื่อยเรื่อย ค่อยๆไป มันก็พอได้อยู่มันก็พอได้อยู่มันก็พอได้อยู่
สีหน้าคนมีความสุข
อุ้ยมันรักปลาข้าเจ้าเนาะมันจะมีความสุขเลย เอ้า โอ้ ปลามันโดด ปลามันโดดตัวน้อยอยู่มันตัวใหญ่ตัวน้อยอยู่ ว้าว มันตัวใหญ่ มันตัวเขาดีใจซื่อๆ มันตัวเขาดีใจซื่อๆตัวน้อยตัวน้อยโอ้ไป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  โอ้ เขาสิหาให้เอาเดี๋ยววันสัก3 โล
แลนน้ำ
หลายหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ตื่นเสียง ตัดหญ้าบ่นี่ ตื่นเสียงตัดหญ้าบ่ โอ้ มันไก่โพดมันไก่โพด ปล่อยปล่อยปล่อยโอ้ย มันบ่หมานแม่เงี้ยนี่มันบ่หมานแม่ โอ้มันใหญ่โพดว่ะ ต้องมีสีสมๆ พี่น้องมาเนี่ยแล้วเดี๋ยวมาเนี่ย เบิ่งดูเขาปลา กี่ปูกินได้ปลาแล้วที่ปลาก็ได้ปลาแล้วได้ฮอตปลาป๋องไปเบิ่งดูนี่เพื่อน อยู่ในน้ำ ได้ฮอตปลากระป๋องสามแม่ครัวพร้อมอีพ่อเอ้ย เอากินข้าวปลากัน นะบักพริกเด็ดใส่บุมีมีดเด้ให้ได้เนาะ เนี่ยเด็ดบักพริกไปทีมงานเนาะ โอ้ยเอาม้วนม้วนม้วน อันหน้าไผก่อนเฮ้อเฮามามื้อนี้จากอันบ้านใดฮะ
บ้านนาสิงห์ครับ
บ้านนาสิงห์ตำบลนาสิงห์อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬครับ มายามเขาปลา อันเถียงหน้าอาจารย์ปอนนักดนตรีมือเบสสายมัวสาย L สาย L L D L D นั่นนะ มีแผลกันอยู่เด้กับมือเบสนะ มีแผลกันอยู่ เอ้ยนะพี่น้องลองไปจักหาได้จะได้เดี๋ยวนะเอากินคือเก่านะเอาคลุกเข้าไป อันนี้เป็นยำปลากระป๋องเด้อพี่น้องเด้อ ยำปลากระป๋อง โอ้ยมันหอดหากซีบ้างเลย ไม่ทำดอกเบิ้งมาเนี่ย ปลาเขา เว้ยพอเลย เพื่อนนะ จุยซี่เขาเรียกเว้ยมีความจุยซี่
นี่
เว้ยบ่เนี่ยเว้ยใส่เกลือป่ะหำ
ใช่ครับ
เพื่อนนะเว้ยเว้ย มีความจุยซี่
Okay.
เพื่อนนะเว้ย ธรรมดานะชีวิตบ้านๆของพวกเรานะมันชีวิตอีสาน มันมวนอยู่เด้อมันมวนไหมนี่ไหน โอ้นะ เอามาจัดปอนมาลองมือเอาลองซิมมึงดูซิมมึงดู เขาเย็นเย็นดักบ่ฮ้อน กินข้าวเย็นเอ็นใหญ่เขาว่าหัน เอาน้ำเขียวน้ำแดง ไม่นี่ก่อน บังเด้อบังเด้อมาพี่น้องมาเอาจัดการเอา คุยก่อนอันดับคุยปากกระป๋องก่อนนี่อันดับแรก คุยนะ เฮ้ยเห็นบาวเท่ากิน เบิ่งบาวเล็กสั้น
อืม
จุยซี่เขาเรียกเฮ้ยมีความจุยซี่ พุงกับปาก
ฉ่ำมากครับฉ่ำ
จุยซี่ อร่อย อร่อย ว่า
โอ้สุดยอดครับ
มันมีปู นั่งไม่ได้เลยอ้วน นั่งกินปู เบิ้ง นั่นว้า มีให้กินปูกินนะ นี่เลย หน่อยนึงแล้วใส่หลายมันจะเข้ม มาเดียว ตั้ง เหยาะมันลงไป เหยาะมันลงไป จับมันลงไป เหยาะเลย จุยซี่เขาเรียก มีความจุยซี่ จุยซี่เขาเรียกเฮ้ยมีความจุยซี่
skill
จับนะ ครับ โอ้ยจับ จับไป เจ้าก็มากินวะ ถึงมั้ย
ครับ
เหลือมาให้ แต่ว่าคงไม่เหลือหรอก มันอีปวดเว้ย ไปลองดู ให้ไปมา เนาะ ไว้ ขี้ดิน ขี้ดิน กดกัดเยอะ เสียบอยู่นะเสียบอยู่นะไม่มาเสียบเนี่ย โอ้ยโอ้ย เสียส่งเนี่ยเอา
นำนะ
แล้วเนาะ มันกันมันคัก อันนี้กัน ที่สามไม่ก็ถือว่าคักหนึ่งสามไม่ข้อนี่เบิ้ม โอ้ยเนื้อปลาก็จุยซี่มาก จุยซี่ ครับปิดท้าย ก็ได้พอได้กินแล้วเที่ยงเนาะแล้วก็สิได้เอาไปแล้วแรงอยู่นี่ไปฝากเมียพ่อเมียผู้ชม
Okay.
อันนี้ก็พอได้ป่นได้ปิ้งได้ต้มกันเนาะ ก็ขอขอบพระคุณ ทุ่งนา บ้านนาสิงห์บุญเบิ้งภูสิงห์โอ้งามหลายงามหลาย โอ้งามงามผลหินโอ้สวยงามสวยงามภูสิงห์จังหวัดบึงกาฬนะ อันนี้ก็เป็นนาโคกมาโคกบ่คือกะฉีโคกแน่ละจะมีลำห้วยผ่าน แล้วปลาก็สิมาออยู่ตามสระเล็กสระน้อยเอากะพอได้กิน คือตอนเที่ยงเฮานั่นแหละเนาะ อันนี้
Okay.
ดูดิ แล้วก็ขอบคุณ แต่ว่าอันจะว่าเท่าไรฝากไปถึงผู้สนับสนุนอันกบยางอันนี้นะ TO นะ อันหาเอาอันสีส้มให้ผมนี่เด้อสีส้มมันขาดจะว่าขาดเฮาได้ทาไปบ่ เนาะ มาจิมีอยู่ดอกเอานี่แหละโอ้ย มันก็ดีอยู่ดอกมันก็กินอยู่ดอกแต่ว่าผมอยากได้สีส้มมาสีมานนะสีแหกมานนะจักสงสัยมันมักสีอันแสดๆจี๊ดๆจ๊าดๆตัวคือคนนั่นแหละถ้าเห็นผู้สาวใส่เสื้อสีแดงใส่เดียวเนี่ยก็สิเลยฟ้าวแล่นหาบุญบันบุญบันบ่เด้อโอ้ธรรมดาคือไอ้มือเบียดผมไปเลยเราเห็น อันสาวเสื้อแดงบ่ได้แล้วแล่นใส่รถจักเป็นจังได๋บุนี่ โอ้ยเนาะเอานะครับฝากขอ ช่องนี้ด้วยหากินมื้อๆนะฝากกด Subscribe กดติดตามกดแชร์กดอะไรก็ได้ที่ให้มันยอดวิวเพิ่มขึ้นนะพอมวนพอกินพออยากแต่ว่าอีสานมื้อๆเฮาเดี๋ยวต่อไปจักสิไปบ้านไผกะ ไปเบิ่งกันแต่ใจอยากไปหาอันใส่อันเบ็ดกบนะจักบ่ได้ดอกเบ็ดกบหน้านี้มันสิเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะสิใส่ตุ่มมาแล้วไป หาเบิ่งก่อนเทื่อได้เป็นลงปลานาดินเนาะ เพื่อได้ปลาบึกปลาสลามปลาอิหยังไปอาจจะได้ ปลาทูน่ามื้อนี้ก็ได้ปลาซาดิน2กระป๋องพุ่นเด้ซิดไปซิดว่าจะได้ซิดได้ฮอดปลาซาดินไปเมื่อกี้ดิเอ้าฝากติดตามกด Subscribe ด้วยช่องหากินมื้อครับโอเคสวัสดีจุ๊บจุ๊บ